สวัสดีค่ะ วันนี้โรงทานมอเตอร์ธรรมนะคะ ที่เปิดโรงทานเป็นประจำในทุกวันพระค่ะ ก็เปิดโรงทานแล้ววันนี้นะคะวันนี้เป็นวันพระเป็นวันแรม 15 ค่ำเดือน 12 นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ในทุกวันพระแบบนี้นะคะ ก็จะมีญาติธรรมนะคะ เป็นพุทธศาสนิกชนที่สนใจในเรื่องของการให้ทาน แล้วก็ถือว่าเป็นทานสาธารณะนะคะ มีประโยชน์สำหรับหมู่ชนมากมายนะคะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับพระสมศักดิ์รักมิตรค่ะ ร่วมบุญในโรงทานวันพระของมอเตอร์ธรรม 200 บาท โมทนาบุญกับพี่พีพรมณีค่ะ ร่วมบุญในโรงทานไว้ 300 บาท อนุโมทนาบุญกับคุณมนตรีแสงปันแก้วค่ะ ร่วมบุญ 500 บาท และคุณโชติมาค่ะ ร่วมบุญ 300 บาทนะคะ แล้วก็ครัวอัญชรีทำอะไรก็อร่อยก็ร่วมบุญมาเป็นอาหารหนึ่งอย่าง และบริษัทไทยเอเชียบิสกิตค่ะ ก็ร่วมบุญมาเป็นขนมอร่อยๆนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับ สาธุชนนะคะ กับพุทธศาสนิกชนที่มั่นคงในเรื่องของการให้ทานนะคะ ไม่เคยตกหล่นแม้แต่พระเดียวเลยนะคะ บางครั้งวันพระที่ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ทางโรงทานของมอเตอร์ธรรมจะหยุด เพราะว่าเนื่องจากว่าบริษัทก็ปิดด้วยนะคะ แต่ว่านักบุญตัวยงค่ะ ไม่ได้หยุดบุญไปด้วยเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่ออกโรงทาน แต่ก็สละปัจจัยเอาไว้ในกองบุญนะคะ เพื่อที่ถ้าถึงวันพระใดที่เวียนมาก็จะได้นำมาใช้ในกองทุนนี้นะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ และในวันพระแบบนี้นะคะ ในช่วงเย็นเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือการสวดมนต์เป็นประจำกันทุกวันพระ เพื่อที่จะจัดหากองทุนรักษาพระสงฆ์อาพาธซึ่งแน่นอนนะคะ กองทุนรักษาพระสงฆ์อาพาธนี้นะคะ ก็มีกำหนดการที่จะนำกองทุนนี้ไปทอดพระป่าให้กับทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวแล้วนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม ก็อีก1เดือนเต็มๆนะคะ ที่กองบุญนี้จะได้ถูกทอดพระป่าให้กับทางมูลนิธิแล้ว เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีจิตศรัทธานะคะ อยากจะร่วมบริจาคสมทบเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะบริจาคเข้ามาได้นะคะ แต่ท่านใดที่บริจาคเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็อยากจะได้ชมภาพบรรยากาศก็เดี๋ยววันที่ 20 นะคะ20 เดือนหน้านะคะ ทางมอเตอร์ธรรมก็จะได้ Live สดให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ตอนนี้ให้ทุกท่านได้ชมภาพบรรยากาศของการจัดโรงทานประจำวันนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกท่านนะครับ ก็ทุกวันพระ เหมือนเดิมเช่นเคยนักบุญคนดี ก็ได้มาบริจาคเป็นเจ้าภาพอาหาร ในการแจกจ่ายดูแลพี่น้องประชาชน เพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะครับ ก็จะมีประชาชนมาเข้าคิวอย่างนี้ทุกวันพระนะครับ เพราะว่ารู้ว่าที่นี่เรามีน้ำใจเราแบ่งปันเราให้อาหาร เราแจก เพื่อ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์เพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับทุกคนเกิดมาก็ มีความหิวมีความต้องการนะครับปัจจัย4โดยเฉพาะอาหารนะครับอาหารเนี่ยเราต้องให้กัน นะครับถ้าเราไม่ได้ให้กันนะความอดอยากความยาก ในการใช้ชีวิต มันก็จะนำมาซึ่ง การเบียดเบียนนะครับ คือถ้าคนเรามันอดอยากมากๆเข้ามันก็ เขาเรียกว่าจนต่อเข้ามันก็จะไปเบียดเบียนกันนะครับแต่ถ้าเรา ไปทางไหนแล้วมีแต่คนมีน้ำใจเราไม่มีที่นี่เขาให้เราก็มาเอา คนนั้นก็มีคนนี้ก็มีก็ความเบียดเบียนก็จะลดลงอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ ประโยชน์นะครับ การได้ประโยชน์ในทาง พระศาสนาคือผู้ให้มีความสุขผู้รับมีความสุข นะครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศโรงทานวันพระ ที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมของเรา จัดแจกอาหารมายาวนานนะครับ9ปีแล้ว นะครับ9ปี8ปี9ปีที่เราแจกอาหารให้ ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณอ้อมน้อยกระทุ่มแบน สมุทรสาครนะครับที่ สัญจรผ่านไปผ่านมารวมถึงพี่น้องชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกใกล้เคียงได้มารับอาหารไปกินฟรี นะครับอาหารที่เราแจกเนี่ยกินฟรี นะครับข้าวทุกเม็ดแกงทุกหม้อนะครับล้วนแล้วแต่ เกิดจากน้ำใจนะครับน้ำใจของศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรม น้ำใจของ พี่น้อง ชาว Facebook นะครับญาติธรรม นะครับที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมศักดิ์ คุณอ้อโชติมาคุณมนตรีแสงปันแก้วคุณพี่พีพรมณี และหลายๆคนที่ไม่ได้ประสงค์จะออกนามคุณพี่ปิยานันท์ แล้วคุณปริยานันท์นี่อยู่ที่ประเทศอังกฤษตอนนี้กำลังป่วยอยู่ในโรงพยาบาลพี่ก็ทำบุญเป็นประจำทุกวันพระนะครับสำหรับโรงทานผู้ให้มีความสุขผู้รับมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งทุกวันพระเราละเว้นความชั่ว กระทำแต่ความดีนะครับเราให้ทานแล้วตอนเย็นเรามีการสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาหาทุนรักษาพระสงฆ์อาพาธ ญาติธรรมสาธุชนคนดีนะครับผมขอเชิญชวนมาร่วมกันสวดมนต์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ซึ่ง ตั้งอยู่ที่ปากซอยเพชรเกษม126ถนนเพชรเกษม นะครับอยู่ปากซอยเลยตึกเหลืองๆนะครับในช่วงเวลา1 ทุ่มตรงเรามาสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตากันสร้างอริยทรัพย์สัมภารธรรมบุญกุศลให้แก่ตัวเองบุญที่สวดมนต์ภาวนานี้เป็นบุญที่สูงสุดในพระศาสนานี้นะครับ ศาสนานี้เรามีบุญที่สูงสุดก็คือบุญที่ได้ ประพฤติปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนานี่แหละนะครับก็อยากจะชักชวนแล้วก็เชิญชวน ให้พี่น้อง ญาติธรรมชาวพุทธทั้งหลายได้เข้ามา ร่วมกันนะครับเป็นผู้ที่จะ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบ นะครับชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบก็คือมีทานมีศีลมีภาวนา มีหลักจิตหลักใจ นะครับในทางพระศาสนานี้ท่านบอกว่า ถ้าเราได้ ฟังธรรมปฏิบัติธรรมนั้นถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ นะครับก็เชิญชวนนะครับมาร่วมกัน ทุกๆวัน พระเราจะมีการให้ทานอย่างนี้แล้วก็ตอนเย็นจะมีสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม ในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านสอนให้เรา ทำให้ครบทานศีลภาวนาทำให้ครบนะครับก็เชิญชวนนะครับวันนี้วันพระครับผม